All New Yanmar Premium Red ViO สามสิบ หก บี ห้องควบคุมแบบเปิดโล่งพร้อมทุกโอกาสสำหรับงานก่อสร้างและงานเกษตร ขนส่งสะดวกเข้าถึงทุกพื้นที่หน้างานด้วยความกว้างตัวรถ หนึ่งจุดห้าห้า เมตร ไม่ว่าโอกาสจะมาในรูปแบบใด ViO สามสิบ หก บี ก็พร้อมเสมอ รถขุดยันม่าร์ ViO สามสิบ หก บี ห้องควบคุมแบบเปิดโล่งขนาด สามจุดสอง ตัน
รถขุดยันม่าร์เพื่องานก่อสร้างคุณภาพ
Yanmar.